ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อราคา Bitcoin และ Altcoins เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ตลาดคริปโตกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่งราคาของ Bitcoin ได้ทะลุระดับสำคัญ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ไปแล้ว ขณะที่ Altcoins อย่าง Ethereum, Solana, เอ็กซ์ อาร์ พี และเหรียญสำคัญอื่นๆ ก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น เรามาดูกันว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อราคาคริปโตเดือนนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคในเดือนสิงหาคมนี้ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอีกตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ และมีโอกาสสูงที่ เฟดอาจลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน สร้างบรรยากาศเชิงบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตอีก ทั้งอัตราเงินเฟ้อสหรัฐ เริ่มชะลอลงอย่างชัดเจนเหลือเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้นักลงทุนกลับมาเชื่อมั่นและกล้าเข้าถือคริปโตเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามภาษีนำเข้าที่สูงขึ้นระหว่างสหรัฐกับประเทศคู่ค้าบางแห่ง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่อาจกดดันเศรษฐกิจและสร้างความผันผวนในอนาคตได้ตาช่างสอง นโยบายรัฐบาลสหรัฐและกฎระเบียบด้านคริปโต เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่สำคัญมาก เพราะรัฐบาลสหรัฐ เริ่มสนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตอย่างเป็นทางการ เอส อี ซี อนุมัติให้มีกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin และ Ethereum แบบสปอต พร้อมกับอนุญาตให้นักลงทุนสามารถรับเหรียญจริงแทนเงินสดได้โดยตรงส่งผลให้มีเม็ดเงินจากสถาบันไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตอย่างมหาศาลนอกจากนี้ยังมีกฎหมายสำคัญที่ประกาศใช้แล้วอย่าง Genius เอ ซี ที ซึ่งกำหนดให้ Stablecoin ต้องสำรองด้วยเงินดอลลาร์ในอัตราส่วนหนึ่ง หนึ่ง ช่วยเพิ่มความชัดเจนทางกฎหมายอย่างมาก อีกทั้งคดีสำคัญของ Ripple กับ เอส อี ซี ก็สิ้นสุดลงแล้ว โดย Ripple ยอมจ่ายค่าปรับและ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ถูกพิจารณาเป็นหลักทรัพย์ส่งผลให้ราคา เอ็กซ์ อาร์ พี พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว สาม แนวโน้มตลาดคริปโตและเหรียญหลัก ตลาดคริปโตเข้าสู่ช่วงขาขึ้นเต็มตัวในเดือนสิงหาคมนี้ มูลค่าตลาดรวมแตะระดับสูงสุดใหม่ สี่ ดอลลาร์ล้านล้าน โดยเฉพาะ Bitcoin ทำสถิติราคาสูงสุดตลอดกาลที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ดอลลาร์หนุน โดยเงินทุนจากกองทุน อี ที เอฟ ขนาดใหญ่ เช่น BlackRock และ Fidelity ซึ่งมีเงินทุนไหลเข้าทะลุวันละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ส่วน Altcoins อย่าง Ethereum ก็มีราคาพุ่งทะลุ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ หลังจาก อี ที เอฟ Ethereum ได้รับอนุมัติ และเครือข่ายอัปเกรดสำเร็จ ส่งผลให้นักลงทุนเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ขณะที่ Solana ฟื้นตัวจากอดีตราคาและปริมาณซื้อขายกลับมาเพิ่มสูงขึ้นชัดเจน ด้าน เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ปรับตัวขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังสิ้นสุดคดี Ripple versus เอส อี ซี นักลงทุน จึงจับตา Altcoins อย่างใกล้ชิด พร้อมแนวโน้มเงินทุนไหลออกจาก Bitcoin สู่ Altcoins อย่างต่อเนื่อง สี่ พฤติกรรมนักลงทุนรายใหญ่ เดือนนี้เราสังเกตเห็นพฤติกรรมสะสมเหรียญอย่างเข้มข้นจากวาฬ Bitcoin โดยเฉพาะในช่วงที่ราคายังไม่พุ่งทะลุแนวต้านสำคัญวาฬ Bitcoin เข้าซื้อเพิ่มถึง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บี ที ซี ในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาและยังคงซื้อเพิ่มต่อเนื่องสถาบันการลงทุนรายใหญ่ เช่น MicroStrategy และกองทุนต่างๆ ก็เข้าถือ บี ที ซี เพิ่มขึ้นเช่นกันปัจจุบันวาฬและสถาบันถือครอง รวมกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของ บี ที ซี ทั้งหมด ทำให้ซัพพลายเหรียญที่หมุนเวียนในตลาดลดลง และราคามีแนวโน้มทรงตัวสูงอย่างไรก็ตามพอราคา บี ที ซี ทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์เราเริ่มเห็นการขายทำกำไรของวาฬบางส่วน แต่ตลาดกลับ บอร์ดซับแรงขายได้ดีราคาจึงไม่ปรับลดมากนักสะท้อนความแข็งแกร่งของตลาดในปัจจุบันนักลงทุนต้องจับตาข้อมูล on-chain และเบลเลยอย่างใกล้ชิดต่อไป ห้า ข่าว และเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาดเดือนสิงหาคมนี้มีเหตุการณ์สำคัญทั้งดีและร้ายที่นักลงทุนต้องรู้ ข่าวร้าย เหตุการณ์แฮกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระดานเทรด Bybit สูญเงินกว่า หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์พันล้านดอลลาร์ก่อให้เกิดความกังวลระยะสั้นในตลาดแต่โชคดีที่ผลกระทบถูกควบคุมได้อย่างรวดเร็ว และตลาดฟื้นตัวทันที หลังจากนั้นข่าวดี PayPal เปิดตัวบริการ Pay with Crypto รองรับการชำระเงินคริปโตกว่า หนึ่งร้อย สกุล ส่งผลดีต่อการใช้งานจริงของสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลก เจ พี Morgan Chase ธนาคารใหญ่ของสหรัฐประกาศร่วมมือกับ Coinbase ให้นักลงทุนสามารถซื้อคริปโตผ่านบัตรเครดิตได้โดยตรงเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงคริปโตของนักลงทุนทั่วไป ทรัมป์มีเดียบริษัทของอดีต ประธานาธิบดีทรัมป์ซื้อบิตคอยน์มูลค่า สอง ดอลลาร์พันล้านดอลลาร์เพื่อเป็นสินทรัพย์สำรององค์กร สร้างกระแสเชิงบวกในวงการธุรกิจ และนักลงทุนรายใหญ่ สรุปภาพรวมตลาดคริปโตเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ภาพรวมตลาดคริปโตในเดือนนี้อยู่ในช่วงที่สดใสมากปัจจัยเศรษฐกิจ และนโยบายรัฐบาลเอื้อให้เกิดขาขึ้นชัดเจนนักลงทุนทั้งรายใหญ่ และสถาบันต่างเชื่อมั่น และทยอยเข้าสะสมสินทรัพย์ดิจิทัลต่อเนื่องแม้จะมีเหตุการณ์ลบอย่างการแฮกเกิดขึ้น แต่ตลาดสามารถรับมือได้รวดเร็วราคาคริปโตจึงมีแนวโน้มที่จะคงความแข็งแกร่งต่อไปนักลงทุนควรเฝ้าระวังและติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมพร้อมรับโอกาสและความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นต่อไป การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลวิเคราะห์ตลาดคริปโตสดใหม่ กลยุทธ์เทรดตามสถานการณ์จริง และโอกาสทำกำไรแบบมืออาชีพสมัคร และเปิดบัญชี Exness Binance หรือ Bitkub กับผมพร้อมเข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต เพื่อรับสัญญาณเทรด สรุปข่าวสำคัญ และบทวิเคราะห์เทคนิค พื้นฐานครบทุกเหรียญดังสมัคร Exness คลิกที่นี่ Binance ที เอช สมัคร Binance ที เอช Binance Global สมัคร Binance Global Bitkub สมัคร Bitkub Line Peach Crypto หรือค้นหา Peach Crypto ติดตามทุกเทรนด์ใหม่ อัปเดตทุกข่าวสำคัญ และวางแผนการลงทุนอย่างมั่นใจ Facebook YouTube TikTok ตามผมลงทุนคริปโต